ตอนนี้ตัวประกันเนี่ยตัวเลขยังอยู่ที่ประมาณ สิบหก คนนะคะ
ครับ
ยืนยันจากทางการแต่อาจจะบวกจะลบเนี่ยหลังจากนี้ยังไม่แน่ใจก่อนหน้านี้มันมีภาพภาพหนึ่งออกมาคือเป็นภาพเหมือนกับเป็นรถอะ คล้ายๆรถรถเข็นอะไรไม่รู้
อืม
แล้วก็บอกว่าเป็นคลิปที่ฮามาสจับกุมตัวประกันไปแล้วปรากฏญาติของคนไทยบางคนเขาบอกว่าเขาจำได้ว่ามันมี ครอบครัวของเขาอยู่ในคลิปนั้นด้วยเปิดคลิปนี้ขึ้นมาก่อนค่ะเพราะกำลังจะบอกว่าล่าสุดรู้ตัวห้าคนที่โดนจับไปพร้อมกันแล้วนะคะ แล้วจริงๆแล้วเหตุการณ์นี้โดนจับไปทั้งหมดเจ็ดคุณผู้ชมคะหนีออกมาได้สองคน
อ๋อ
แล้วชื่อมันค่อยๆปรากฏขึ้นมาทีละคนทีละคนเพราะว่าเห็นบอกว่าครอบครัวเขาเนี่ยกำลังติดต่อกันอยู่สุดท้ายเอาติดต่อไม่ได้มาเจอในคลิปนี้ให้ดูคู่กันไปก็แล้วกันวันนี้ห้าคนค่ะ แต่ละคนเนี่ยมาจากที่ต่างๆกันแต่สุดท้ายตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมมีคุณสนธยาหรือว่าคุณมอสหนองบัวลำพูคุณสุทธิศักดิ์หรือว่าคุณทรอุดรธานีคุณไพบูลย์นะคะหนองบัวลำพูคุณจักรพันธ์ชาวอุดรธานีแล้วก็คุณเฉลิมชัยจังหวัดนครพนม
อื
โอ้โห
ม
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยทางด้านของผู้สื่อข่าวเรามีโอกาสคุยกับครอบครัวของแต่ละคนค่ะมี เอาทางด้านคุณสนธยาก่อนนะคุณสนธยาหรือว่าคุณมอสวันนี้เราเดินทางไปเจอคุณแม่ที่หนองบัวลำพูแม่บอกว่าตอนแรกติดต่อลูกไม่ได้จนกระทั่งมีเพื่อนเพื่อนที่อยู่ที่นู่นน่ะนะคะเอาคลิปให้ดูบอกใช่ไหมลูกอยู่ในนี้หรือเปล่าแม่บอกคุ้นๆว่าน่าจะใช่คนนี้ค่ะ
อืม โอ้เพราะว่าดูจากลักษณะการแต่งตัวสีผิว รูปร่างท่าทางเหมือนกันเลยเหมือนกับมอสหรือสนธยาที่ไปทำงานได้ห้าปีมาแล้วนะฮะทำงานขับรถอยู่ในสวนอะโวคาโด เชื่อไหมฮะอีกห้าเดือนจะครบกำหนดสัญญาและจะได้กลับบ้าน คือไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นก่อนปกติคุยกับลูกชายตลอดเนี่ยนะฮะเดือนละครั้งสองครั้งลูกชายจะติดต่อมาถ้าเกิดเขาว่าง เวลาตอนที่มันมียิงกันเนี่ยแม่สุดห่วงเลยแต่ลูกชายมักจะบอกคือหมายถึงว่ายิงกันครั้งก่อนๆลูกชายจะบอกตลอดว่าไม่เป็นไรแต่ครั้งนี้เป็นการบุกโจมตีโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้าแล้วครั้งสุดท้ายที่เพิ่งได้คุยกันคือเมื่อหนึ่งตุลาคม ก็สอบถามข่าวคราวกันตามปกติหลังจากที่รู้ว่าลูกชายอาจจะถูกจับเป็นตัวประกันคือแม่กินไม่ได้นอนไม่หลับไม่เป็นอันทำอะไรเลยห่วง ว่าลูกชายเป็นตายร้ายดียังไงเพื่อนลูกชายเนี่ยที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอลก็โทรมายืนยันว่าถูกจับเป็นตัวประกันจริงตอนนี้ทำยังไงก็ได้ ขอให้พาลูกเขากลับมา
ก็เริ่มโทรมีมีมีตลอดแล้วว่า บาเที่ยละเดือนสองเดือน เตียนอยู่ตั้งเตียนนั่นแต่ว่าเขาว่ามันบ่เป็นหยังดอกเขาว่าน่ะใกล้แล้วเดี๋ยวอีกห้าเดือนอีกห้าเดือน จ้ะ นี่ล่ะว่าปีใหม่แล้วนี่ก็กลับดอกวางสิแม่โทรแม่โทรเลยบ่ติดเลยบัดนี้ ติดต่อบ่ได้เลยเขาโทรมาอั่นว่าแม่ซั่น ย่านอย่าเพิ่มตกใจเด้อ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมสิเว้าอันนึงให้ฟังเขาว่าน่ะ ทั้งแม่นี่พอแห้งเล่าใจนั่นนะ ก็อิหยังละลาว่าซั่นดอก แม่อันอ้ายอ้ายถูกจับได้แม่ซั่นเออบาดนี้ บาดนี้ก็พ่อก็ฟังนำ กำลังสิกินข้าวแตกออกจากพ่อข้าวสองคนสองเท่านะฮอดบ่กินฮอดข้าวเท่าวันนี้ล่ะ บ่นอนบ่หลับเลยกินบ่ได้เลยบ่ว่าผู้พ่อว่าบ่อยากได้หยังกูสิเอาแต่ลูกกูคืนมาผู้พ่อว่า ได้แต่รอเป็นห่วงก็ได้แต่รอ มี
คุณผู้ชมคะเมื่อมันติดต่อไม่ได้เบาะแสเดียวก็คือมีคนเอามาให้ดูว่านี่ใช่ไหมนู่นใช่ไหม แล้วตอนนี้คุณสนธยาก็ยังไม่รู้ว่าชะตากรรมเป็นยังไงทำงานในสวนอะโวคาโดอีกห้าเดือนจะครบกำหนดกลับประเทศไทยในขณะเดียวกันเซตที่ถูกจับไปอีกคนนึงคุณผู้ชมคะ
อืม
มีคุณจักรพันธ์หรือว่าคุณอีสเป็นคนจังหวัดอุดรธานีวันนี้แม่เห็นบอกว่าแม่ก็ไม่ได้กินข้าวเหมือนกันว่านั่งเหม่อค่ะดูแต่ข่าว ดูว่าข่าวของลูกชายจะปรากฏมาเมื่อไหร่ยายบุญนาคนะคะวันนี้อยู่ที่อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี คุณผู้ชมยายบอกลูกไปทำงานที่สวนผลไม้จะกลับไทยต้นเดือนหน้าอีกเหมือนกัน
โอ้แปลว่าส่วนใหญ่กลุ่มนี้คือทำงานใกล้จะครบห้าปีแล้วนะ
จะครบแล้วค่ะ
แล้วคุณยายบอกเลยนะครับบอกว่าใกล้จะกลับแล้วตัวเองก็นับวันรอ นับวันรอได้เจอหน้า ลูกชายไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นซะก่อนยิ่งรู้ว่าลูกชายถูกจับเป็นตัวประกันคือตอนนี้เครียดจนนอนไม่หลับอยากให้ลูกได้กลับบ้าน แต่ไม่รู้ว่าลูกอยู่ที่ไหนเป็นตายร้ายดียังไงแล้วที่ห่วงที่สุดกลัว คือกลัวลูกถูกฆ่าตายขอให้ใครก็ได้พาลูกชายกลับมา
อยากให้ลูกกลับมาแต่ว่าเขาว่าจับลูกไปเป็นตัวประกัน แต่ว่าจักอยู่ไส บ่ฮู้จักฮอดหม้องอยู่บ่เห็นลูกจักเที่ยบ่เห็นหน้าฮอดหน้าลูกจักเที่ย ย้านตั้งแต่เขาฆ่าเขาตีจักเขาให้กินข้าวกินน้ำบ่ นี่ล่ะหม้องแม่เป็นห่วง คันบ่ฆ่าบ่ตีนี่แม่ก็ยังบ่พอทนอยู่ ไปบนว่าให้ลูกปลอดภัยให้ลูกกลับมา สิถวายผลไม้เก้าอย่างพวงมาลัยสีแดงเก้าเก้าพวง น้ำแดงนั่น เก้าแพ็ค แม่ก็เว้าไปเมิดละพอคุณพ่อคุณแม่แต่แม่ก็เว้าไปเบิด เพราะว่าแม่อยากให้กลับมา
โอ้ยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยรายชื่อของกลุ่มนี้เนี่ย
อืม
ไม่แน่ใจอาจจะยังไม่ได้รวมอยู่กับรายชื่อที่ทางการกำลังประกาศนะคะส่วนอีกหนึ่งคนคุณผู้ชมคนที่สามชื่อว่าคุณไพบูลย์หรือว่าคุณติ่งชาวจังหวัดหนองบัวลำพูอันนี้ไปทำงานอยู่ที่สวนส้มค่ะติดฉนวนกาซาอีกคีบุสเบอรี่ไอ้ที่เมื่อกี้เลยอ่ะ
ครับ อืม อ๋อ
ที่มีการบุกเข้าไปแล้วก็โจมตี
ครับ
คุณรุ่งรัตดาบอกว่าใกล้จะกลับไทยคือสิบห้าตุลาเอ้า
โอ้โหนี่ใกล้เข้ามาอีกแล้วอย่างเหมือนกับทุกคนเลยคือนับวันรอจะได้เจอหน้ากันแต่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก่อนและปรากฏว่าไม่มีชื่ออยู่ในกลุ่มไหนเลยจนกระทั่งมาทราบ
โอ้ตาย
มาทราบจากในคลิปที่เผยแพร่ทางสื่อที่ว่าไปเจอเฮ้ย
อืม
นี่มันสามีนี่นะไพบูลย์ เพิ่งมารู้ว่าถูกจับเป็นตัวประกัน ร้องไห้ทั้งวันกินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกันคุณผู้ชมครับและตอนนี้ได้รับคำยืนยันจากเพื่อนของสามีแล้วนะว่าถูกจับเป็นตัวประกันจริงคือผ่านมาหลายวัน ไม่รู้ว่าชะตากรรมเขาเป็นยังไงบ้างพูดไม่ออกได้แต่ตั้งตารออย่างเดียวว่าอย่างน้อยขอให้เขายังมีชีวิต
ก็คุยตลอดจ้ะ วันศุกร์ตอนสี่ทุ่มจ้ะ ตอนเช้าไม่ได้คุยเลยจ้ะ ก็หายไปเลยจ้ะ วันที่สิบจ้ะ ตอนเย็นประมาณสี่โมงเพื่อนเขาโทรมาบอกจ้ะ แกบอกว่าแฟนโดนจับตัวไปจ้ะ แกหลบไม่ทันจ้ะ เพื่อนที่รอดเขาหลบทันจ้ะ ก็ลักษณะจ้ะ แล้วเพื่อนเขาก็บอกว่าคนนี้แหละ ใช่แท้ใช่แน่จ้ะ <laughs> พูดไม่ออกค่ะ ก็ได้แต่รอ ก็ยัง หวังจะให้เขากลับมา
แล้วสิ่งที่มันบีบคั้นมากที่สุดคุณผู้ชมครับเป็นตอนที่คุณลุงรัตดาภรรยาของคุณไพบูลย์แชท เฟซบุ๊ก ไปถามเพื่อนของสามีลองดูนี่ข้อความนี้ คนที่ชื่อติ่ง เห็นบอกครับ คือเขาบอกว่าผมเห็นตอนที่เขาส่งคลิปมา
อืม
ใช่คนเสื้อดำไหมก็คือหมายถึงคุณไพบูลย์น่ะใช่คนนี้ไหม
อ้าว ค่ะ
เพื่อนตอบมาว่าใช่จนกระทั่งมีนักข่าวมาสอบถามนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะคุณผู้ชมครับซึ่งเขาบอกว่ามีอีกข้อความหนึ่งที่เขียนเอาไว้
โอ๊ย
เพื่อนบอกว่ามันอันตรายคือจะเข้าไปถามจะเข้าไปตรวจสอบให้ชัดเพื่อนก็บอกเฮ้ย มันอันตรายจริงๆคือ อยากจะเข้าไปนะแต่ว่าตอนนั้นอยู่ๆคนร้ายก็คือกลุ่มฮามาสบุกเข้ามาแล้วก็จับตัวคนทั้งหมดไปแล้วกะว่าจะเผาแคมป์คนไทยให้หมด
อืม อ๋อ
ตอนนั้นน่ะมีแค่ไม่กี่คนที่รอดมาได้แล้วก็ไม่รู้ว่าคนที่ถูกจับตัวไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะไม่มีใครเจออีกเลย
สรุปว่ามีเพื่อนยืนยันนะคะว่าโดนจับไปในรถคันเมื่อสักครู่นี้จริง
อืม
คุณผู้ชมแล้วดูดิ
โอ้โห
คือบางคนเนี่ยยกมือขึ้นไหว้แล้วนะ
โอ้เนี่ย
แต่ว่าโดนรวบตัวไปหมดเลย ในขณะเดียวกันอีกคนนึงค่ะ วันนี้ที่เราไปเจอครอบครัว เป็นทางด้านของครอบครัวคุณเฉลิมชัย แสงแก้ว คนนี้อยู่นครพนมนะคะ วันนี้เห็นบอกว่า โอ้โห พ่อกับแม่ก็เพิ่งจะจะได้รับการยืนยันน่ะ จากภาพนี้อีกเหมือนกัน คุณผู้ชมวันนี้เพราะว่าเจ้าหน้าที่รงเป็นแรงงานจังหวัดนครพนมกับเจ้าหน้าที่พม.เดินทางไปแจ้งข่าวกับทางด้านของคุณพ่อคุณแม่คุณเฉลิมชัยค่ะ เพราะว่าเป็นกลุ่มแรงงานที่ไปถูกกฎหมายทำงานที่ฟาร์มเกษตรที่โมชาฟติดกับชายแดนอีก วันนี้พ่อคำตากับแม่ล็อตคุณผู้ชม โอ้ยแม่ร้องไห้เลยอ่ะ
อืม
เปิดรูปลูกในโทรศัพท์มือถือ แล้วตอนแรกก็เหมือนกับครอบครัวอื่นๆ เขาบอกติดต่อไม่ได้ผ่านไปแล้วหลายวัน วันนี้เจ้าหน้าที่มายืนยันว่าน่าจะถูกจับไป ตาคำตานะคะบอกว่าหลังจากที่รู้เนี่ยเพราะว่าเพื่อนที่นู่นเขายืนยันแล้วก็กินไม่ได้นอนไม่หลับยิ่งแม่ถ้าแม่พูดถึงลูกคือร้องไห้ตลอดเวลาไม่รู้จะทำยังไงค่ะเยลอตเล่าให้เราฟังทางน้ำตานองหน้าเลยบอกโอ้โห นึกว่าลูกมันจะไปทำงาน ดันไปประสบชะตากรรมในการสู้รบเหมือนกับเป็นสงครามเลยวันนี้ยายบอกไหว้พระมีพระธาตุพนมจำลองอยู่ในบ้านนะคะเพราะเป็นคนนครพนมไหว้เช้าไหว้เย็นเลยแต่ไหว้ทีไรก็ทำใจไม่ได้ร้องไห้ตลอดเพราะว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของลูก
โอ้คนที่จับเป็นกลุ่มฮามาสใช่ไหม
ต้นไม้เขาเห็นว่าจับง่ายเสริมใส่ขึ้นรถไปค่ะ
โอ้คนที่จับเป็นกลุ่มฮามาสใช่ไหม
ก็สิแม่นละมั้ง
เขาบอกว่างั้นนะ
โอ้ แล้วเขาได้ทำร้ายไหมตามที่เขาโทรมาบอกถูกทำร้ายไหมลูกชาย
เขาบอกว่ามันจะทำร้าย
แต่จับไป
จับไปแล้วเขาก็เผาบนที่อยู่บนผัก
อยู่แต่แต่เรารู้ไหมว่าลูกชายเราอยู่เขตไหนไม่รู้หรือไม่รู้ รู้ไหม
มันบ่รู้เลยครับแต่เพิ่นอยู่เขตใด
มึงรู้
ไม่รู้นะอืม
ห่วงกินข้าวก็บ่ได้ค่ะ
บ บนบานศาลกล่าว
ค่ะ
ที่ไหนบ้างอะ
ที่บ้านบ้างที่ ไปไม่ทุกบ้านไปไม่ทุกบ่อนนะคะ
คุณผู้ชมนอกจากความเจ็บช้ำที่ลูกถูกจับแล้ววันนี้พ่อค่ะมีหนึ่งเรื่องอยากจะฝากบอกผ่านอมรินทร์ทีวีเลย คุณลีน่าจัง
อืม
คือก่อนหน้านี้คุณลีน่าจังเนี่ยก็ออกมาพูดถึงแรงงานแบบในเชิงแบบดูถูกนะคะวันนี้พ่อบอกว่าคุณน่ะไม่จนคุณลองมาเป็นคนจนดูสิแล้วคุณจะรู้ว่าความจนมันน่ากลัวขนาดไหนเลือกได้ใครมันจะไป
จะได้รู้ว่า
เองนะ
จะได้รู้ความ
หามันเถอะไม่มีคนจนนะมันมันก็ต้องจนนะมันก็ต้องหมื่นนะที่ว่า มันจังจะได้
แล้วดีน่าจังลองมาจนดูป่ะ
อืม
อยากให้ลองมาจนดูป่ะ
นั่นแหละผมก็จะให้ลองเบิ่งอะไรกับ
ลองจนดูเนาะ
ผู้ว่านะ
เออ จะได้รู้ว่า
ลองคิดเองนะ
จะได้รู้ความจนมัน
อ่า
เจ็บปวดแค่ไหนใช่ไหม
ครับ
อืมครับ
นี่ค่ะหัวอกพ่อพ่อกับแม่ตอนนี้เอาแค่ลูกปลอดภัยกลับมานะคะยังไม่อยากจะได้อะไรมากแต่อย่าซ้ำเติมกัน
โอ้ ครับ อยากให้ลองฟังคนที่เขาเห็นเหตุการณ์อยู่ในที่เกิดเหตุจังหวะที่มีการจับตัวประกันไปแล้วก็คอยประสานกับครอบครัวที่อยู่ฝั่งไทยคุณสราวุธพันเดชเป็นคนหนองบัวลำพูนะครับไปทำงานที่อิสราเอลเหมือนกันแล้วก็บอกเลยวินาทีเนี้ยผมเนี่ยอยู่ตรงบริเวณจุดกึ่งกลางที่มันมีมันมีการสู้รบกันสองฝากฝั่งแต่ยังอยู่ในเขตปลอดภัยอยู่คนละแคมป์กับจุดที่คนไทยทั้งห้าคนถูกจับแต่เท่าที่ทราบและได้มีการประสานมาคือจุดที่โดนจับเนี่ยเป็นแคมป์ซึ่งติดกับฉนวนกาซาพอดีตรงนั้นมีคนไทยอยู่ในเหตุการณ์เจ็ดคนอยู่ห่างจากกำแพงของฉนวนกาซาหนึ่งกิโลเมตรแล้วเวลามีเหตุยิงกันปกติเขาจะแจ้งเตือนแต่ครั้งนี้ไม่มีบุกจู่โจมมาทั้งทางอากาศแล้วก็ภาคพื้นดินแบบไม่ทันตั้งตัวแล้วก็จับตัวประกันที่อยู่ริมชายแดนก็คือภาพทางขวามือมีทั้งคนไทยมีทั้งคนอิสราเอล คนเด็กคนแก่จับไปเป็นจำนวนมากแล้วตอนจังหวะภาพทางขวามือคือช่วงประมาณบ่ายโมงกว่า กลุ่มฮามาสบุกเข้ามาที่แคมป์แล้วคนไทยอยู่กันเจ็ดคนจับตัวไปมีสองคนที่รอดมาได้รอดออกมาตอนจับบ่ายโมงนะครับหนีรอดมาได้ทุ่มกว่าแล้วแล้วก็มีทหารอิสราเอลคอยช่วยเหลือ แต่ตอนนี้ยังถือว่าเป็นพื้นที่สีแดงส่วนข่าวคราวของคนที่ถูกจับเป็นตัวประกัน เป็นยังไงบ้าง อยากให้ลองฟังคุณสราวุธพันเดช วันนี้ไม่มีข่าวสารอะไรเลยที่เกี่ยวกับห้าชีวิตที่ถูกจับไป
แกก็บอกอยู่ครับอ่าปกติแล้วเวลาที่เขาจะยิงกันกาซาเขาจะแจ้งตลอดใช่ไหมครับอ่าเขาจะได้อพยพจากเบหลี ออกมามาอยู่ที่ปลอดภัย
ค่ะ
แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้แจ้งเลยครับ พี่แกก็อยู่กัน ปกติแล้วไม่รู้เรื่องเลยครับ
ค่ะ
อยู่ๆช่วงเวลาหกโมงสามสิบก็มีการยิงเข้ามาครับ
ค่ะ
แบบไม่ได้ตั้งตัวเลยครับเพราะเขตเขตที่พี่เขาอยู่ที่โดนจับตัวไปห่างจากกำแพงกาซาแค่หนึ่งกิโลครับพี่มอสนี่แกโดนจับจะเป็นช่วงบ่ายครับช่วงเย็นครับเพราะพี่ที่หนีออกจากนู่นมาได้แกหนีออกมาช่วงหนึ่งทุ่มครับนี่ยังยังปลอดภัยอยู่ครับตอนนี้รอดูสถานการณ์อีกก่อนครับเพราะตอนนี้ยังยังพอมีหวังครับ ใช่ครับใช่ครับผมก็เช็คให้เรื่อยๆครับตามให้เรื่อยๆครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคุณสราวุธยังอยู่ที่นู่นแล้วคอยเช็คเรื่อยๆแต่มันไม่มีข่าวเลยห้าคนนี้ที่ยังเงียบอยู่นะคะแล้วก็วันนี้บางส่วนก็คือเดินทางเข้ามาพูดคุยกับพ่อแม่แล้ว